นั่นคือสิ่งที่ผมนำเรียนนี้ว่าต้องระมัดระวังเรากลับมาเรื่องภาษีแล้วครับดังนั้นคืออยากนำเรียนว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยทุกท่านถ้าท่านมีรายได้เนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ท่านมีหน้าที่ต้องยื่นบางคนเข้าใจว่าพอรายได้เรามีไม่ถึง
ก็ไม่ต้องยื่น
150,000ต่อปีแล้วไม่ต้องยื่น
จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่ยื่นทำยังไงคะถ้าสมมติว่าเราถูกหักไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเงินเราไม่ถึง150,000แล้วทำยังไงคะ
กรมสรรพากรก็ จะมีจดหมาย
อืม
แล้วไปเรียกให้ท่านเสียค่าปรับเพราะกฎหมายกำหนดว่าทุกคนเมื่อมีรายได้มีหน้าที่ต้อง ยื่น
ถึงแม้ว่าเขาจะจ่ายไปแล้ว
ถูกต้องครับ
อืมแต่ก็โดนเสียค่าปรับอยู่ดี
โดนเสียค่าปรับพูดง่ายๆถัวเฉลี่ยถ้ารายได้ท่านไม่ถึง 20,000 บาทต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติแล้วท่านจะได้รับการยกเว้นที่ไม่ต้องเสียภาษี
อืม
เพราะถ้าเดือนละ 20,000 บาทปีนึงคือ 240,000 ถูกไหมครับ
ค่ะ
240,000 หักค่าลดหย่อน หักค่าใช้จ่ายเหมาจ่าย ก็จะเหลือประมาณ ใกล้เคียง 150,000 หรือ 150,000 ตรงนั้นเนี่ยถ้าท่านมีรายได้หลังจากหักค่าจ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วเนี่ยไม่ถึง
ค่ะ
150,000 เนี่ย
อืม
ท่านก็ไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษี
ต้องเสียอยู่แล้วนะคะ
พอท่านไม่ต้องเสียปุ๊บท่านไปยื่นท่านอาจจะได้รับ
เงินคืนด้วยอืม
เงินคืน ครับดังนั้นคือผมต้องนำเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยเขาทำให้หมดเขาทำให้ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ในกรณีเรายื่นภาษีเงินได้ ในส่วนของหักหน้าที่จ่าย แต่ตอน
อืม
เดือนมีนาท่านก็มีหน้าที่ยื่นเว้นแต่บางบริษัทเขาดำเนินการยื่นให้แต่ถึงแม้เขายื่นให้ท่านต้องไปขอสลิปการยื่นต้องนั่งเก็บหลักฐานไว้เพราะ
อืม ค่ะ
ทางสรรพากรเองเนี่ย ต้องดูแลคน60กว่าล้านคน
อืม
พอดูแลคน60กว่าล้านคนปัญหาตามมาตรงนี้ครับว่า เอกสารเขาอาจจะไม่ได้เก็บของเราของเราอาจจะเป็นผู้โชคดีที่เอกสารเขาหาย
ค่ะ อืม
แล้วเวลาเขา ตรวจสอบเนี่ยไม่เจอเอกสารเราขึ้นมา
ค่ะ
เรามีหน้าที่ต้องเอาหลักฐานที่เป็นสำเนาเนี่ยเก็บไว้ใช้ยันกับสรรพากรว่าเราได้มีการยื่นแล้วได้มีการชำระแล้วคนไหนที่ยื่นทางอินเทอร์เน็ตก็ปริ้นเอาออกมา
อืมที่ว่าเรายื่นไปแล้ว อืมค่ะ อืม
เพื่อใช้เก็บไว้เป็นหลักฐานผมเก็บไว้เพราะว่า
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งที่
จะเป็นสุ่มเจอเป็นผู้โชคดีนี่แย่เลยนะคะ
จะถูกเรียก ถูกต้องครับ เพราะว่าต้องนำเรียนนี้ครับว่า สรรพากรเนี่ยไม่สามารถตรวจได้ทุกคนแล้วฮะ
อืม
เพราะงานสรรพากรก็เยอะ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นการแรนดอมตรวจสุ่มตรวจ
อื มค่ะ
นะครับแต่ก็มานั่งไล่ดูจากบริษัทไหนที่ยื่นบริษัทไหนไม่ยื่นนั่นคือในกรณีเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานี่คือสำหรับคนทำงานกินเงินเดือนพูดง่ายๆคนบุคคลธรรมดาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องเสียภาษีฐานเงินได้บุคคลธรรมดา
อืม ค่ะ
กับอีกกลุ่มบุคคลหนึ่งเราเรียกว่าคณะบุคคล
อืม
คณะบุคคลที่ เราเคยได้ยินไหมว่าสองคนมาร่วมกันเปิดทำธุรกิจการค้าพอสองคนมาทำร่วมธุรกิจการค้าแต่ยังไม่อยากจดทะเบียนบริษัทยังไม่จดเป็นนิติบุคคลตรงนี้ก็เสียภาษีฐานเงินได้บุคคลธรรมดา
ค่ะ อืม อืมคือแค่เป็นคณะบุคคล
ไม่ใช่ไปเสีย เราเรียกว่าคณะบุคคล
ค่ะ
ถ้าทางกฎหมายแพ่งเราเรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน
อืมยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นทางการเหรอคะ
นะครับ คือยังไม่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
อืมค่ะ
ความแตกต่างตรงนี้ฮะนิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาต่างกันตรงนี้ครับบุคคลธรรมดาคือ คนทั่วไปอย่างเรา
อืมค่ะ
นะครับส่วนนิติบุคคลเป็นบุคคลที่ถูกตั้งโดยกฎหมาย
อืม
พอเป็นบุคคลที่ตั้งโดยกฎหมายก็ต้องเสียภาษีแยกต่างหาก
ค่ะ
ไม่ใช่มาเสียรวมกับ ฐานเราแล้ว
อืม
อัตราภาษีในนิติบุคคลก็จะแตกต่างจากอัตราภาษีของบุคคลธรรมดาขึ้นอยู่กับเราแล้วครับเราเรียกว่าการทำ
ค่ะ
tax planning คือการวางแผนภาษีการวางแผนภาษีตรงนั้นเราไม่ได้เรียกว่าการหลบเลี่ยงภาษี การหลบเลี่ยงภาษีคือการไม่จ่ายภาษีหรือจ่ายไม่ถูกต้องหรือจ่ายไม่ครบ
อืมค่ะ
การวางแผนภาษีนั้นคือเป็นการจ่ายถูกต้อง ครบ แต่เสียให้มันน้อยตามที่กฎหมายกำหนดมันขึ้นอยู่ว่าแต่ละประเภทในการที่จะทำ
อืมค่ะ ค่ะ
นะอย่างยกตัวอย่างคนที่ทำอาชีพ ทนายความ
ค่ะ
ถ้าทนายความ
อืม
กินเงินเดือน
อืม
ก็เสียภาษี
เป็นนิติบุคคลใช่ป่ะอืม
เป็นบุคคลธรรมดาฮะคือถ้ากินเงินเดือนเป็นบุคคลธรรมดาแต่เสียภาษี
อ๋อเป็นบุคคลธรรมดา ค่ะ
เข้า 40 วงเล็บ 1ก็คือต้องเอารายได้มาหักค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายได้แค่
อืม
60,000 หักค่าลดหย่อนก็เสียอัตราภาษีที่สูงแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รับเป็นเงินเดือน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เรารับเป็นคดีแล้วหักค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายได้เลย
อืม
300,000 ไม่โทษที
ค่ะ
30%
อืมนะคะ
หมายความว่าอย่างสมมติว่าท่านมีรายได้1 ล้าน ถูกไหมครับ
ค่ะ
ท่านหักได้แค่ 60,000ถูกไหมครับหักได้เต็มที่ไม่เกิน
อืม ค่ะ
100,000 บาทหักค่าลดหย่อนเนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้เต็มที่คือไม่เกิน 100,000 บาทท่านก็เหลือรายได้ 900,000 900,000 ท่านก็เสียภาษีก็คูณอัตราไปฮะ
ค่ะ
10% 20% ก็ท่านก็เสียภาษีก็ตัวเฉลี่ยตัวประมาณ
อืม20แล้วแต่อัตราก้าวหน้า
2-3 แสนบาท
อืมแล้วถ้าเป็นชาวบ้านเลยเหรอคะทำไร่ทำนาเงินเดือนแบบนี้ต้องเสียไหมคะ
โดยหลักแล้วมีหน้าที่ต้องยื่นโดยหลักแล้วมีหน้าที่ต้องยื่น
อืม อืม แล้วไปคิดคำนวณยังไงสมมติว่าเราไปทำสวนทำนาเนี่ยมันคิดเป็นเหมือนเราเก็บมะพร้าวได้เดือนหนึ่งเท่านี้แต่เราไม่ได้ไปแจ้งสรรพากรแบบนี้ค่ะจะคิดค่าเรื่องของภาษียังไงอะคะอาจารย์อืม
ครับ ครับ โอเค อันนี้เป็นยังเป็นประเด็นปัญหาในทางปฏิบัตินะแต่คือโดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนเมื่อใดมีรายได้เนี่ยก็มีหน้าที่แม้แต่ชาวนาเกษตรกรก็มีหน้าที่ต้องยื่นนะฮะเมื่อมีรายได้
ค่ะ อืม
แต่ยื่นแล้วมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเสียหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งถึง 150,000 ไหมนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยอย่างที่นำเรียนเนี่ยสรรพากรเขามีเวลาทำงานคือ8ชั่วโมงต่อวัน
อืม
สัปดาห์หนึ่งคือทำงาน5วัน
ค่ะ
ดังนั้นลำพังที่มาตามบุคคลธรรมดาที่ทำงานตามบริษัท บุคคลที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็จะตามไม่ทันแล้วโดยเฉพาะชาวนาเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
สรรพากรเองเนี่ยจะไปตามค่อนข้างลำบากเพราะบุคลากรของสรรพากรมีจำกัดจึงทุกวันนี้
อืม ไม่รู้ใครไม่รู้ใครอยู่ตรงไหนยังไงด้วยนะคะอืม
ครับจึงเห็นว่าเหมือนกับ ชาวนาหรือเกษตรกรไม่ต้องเสียจริงๆมีหน้าที่ต้องเสียครับแต่เพียงแต่ว่าหนึ่งแหละสรรพากรยังตาม
อืม
ไปไม่ถึง
ทำไม่เจอนะคะ
แล้วก็สองก็คือถึงแม้ตามไปแล้วอัตรารายได้ ของเกษตรกรไทยปีหนึ่งประมาณ เหลือออกมาแล้วประมาณ 3-4 หมื่นบาทบางทีอาจจะอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ต้องเสียสรรพากรจึงไม่กระจายกำลังคนที่จะไปตามกลุ่มคนบุกนี้กลุ่มคนเหล่านี้แต่ที่เขาจะมาตามคือคนที่ทำงาน
ค่ะ อื ม ค่ะ
เป็นเงินเดือนพวกที่วิศวกรเภสัชพวกเปิดร้านต่างๆนี่
อืม ค่ะ อืม
ตัวสรรพากรจะมาตาม
ตรงนี้แหละตามได้แน่ๆมีที่อยู่ชัดเจนนะคะ
ได้แน่ๆ ครับเดี๋ยวนี้บางแห่งเนี่ยคือถึงขั้นไปตาม อย่างพวกขายก๋วยเตี๋ยวขายตามร้านแถว เยาวราชหรือแถวสามย่านหรือแถวสยามต่างๆ
อืมอืม
เขาต้องมาตีเสียภาษีแบบเหมา
อืม
นะครับคือเหมาเลยว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้บาทนะครับเพราะบางทีเนี่ยสรรพากรก็พยายามที่จะอารมณ์อร่วยนะฮะเราไม่ได้ใช้กฎหมายมาบังคับ
ค่ะ อืม
100% คือ
ค่ะ
มาอารมณ์อร่วยทำยังไงให้ประชาชนเขาอยู่ได้
อืม
นะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องพยายามศึกษาและเข้าใจแต่ผมนำเรียนนี้ว่าถ้าในกรณีมีประเด็นปัญหาเรื่องภาษีเนี่ย
ค่ะ
ให้ไปพบสรรพากรในแต่ละพื้นที่
อืมไปสอบถามเลยดีกว่า
เข้าไปพูดเข้าไปสอบถามเขาไปพูดคุยกับเขาเพราะเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องคอยให้คำแนะนำและอีกช่องทางหนึ่งคือผมแนะนำให้ไปถ้าสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ
อืม ค่ะ
ให้เข้าไปในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรจะมีบอกเลยฮะในเรื่องของหน้าต่างความรู้ทางด้านเรื่องภาษีเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
จะมีบอกเลยว่าใครมีหน้าที่ต้องเสียภาษียังไงหรือได้บางครั้งเนี่ยเรามีภาระต้องเสียภาษี แต่เราเนี่ยไม่สามารถชำระได้เนื่องจากว่าเราไม่มีเงินที่จะเสีย
ค่ะ
ยังสามารถทำเรื่องขอผ่อนผันชำระได้เป็น3งวด
อืมคือสามารถที่จะแบ่งจ่ายได้
ขอแบ่งจ่ายก็ได้ครับให้ทำคำร้องไปสามารถปรึกษากับที่สรรพากรแต่ละเขตพื้นที่ที่ท่าน
ค่ะ
อยู่อาศัยตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำนะครับ
ค่ะ อืม ดังนั้นนะคะถ้าใครที่มีรายได้แบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเข้าไปยื่นภาษีเลยจะยื่นผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะเข้าไปที่ เว็บของทางกรมสรรพากรเขานะคะหรือว่าจะยื่นไปที่กรมสรรพากรของแต่ละจังหวัดก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยที่ต้องยื่นภาษีกันนะคะก็เริ่มกันตั้งแต่1มีนาจนถึง 31 มีนา
ครับ ถึง 30 มีนาแล้วผมนำเรียนเงี้ยถ้าเกิดว่า
คม ค่ะ
ท่านใดมีหน้าที่ต้องเสียภาษีแล้วไม่ยื่นท่านจะโดนทั้งเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม
อืมเขาคำนวณตามปีเลยหรือเปล่าคะ
นะครับ คือเขาคำนวณตามปีฮะเขาคำนวณตาม
อืมคุณไม่ยื่นมา3-4 ปีเขาคำนวณตามนั้นเลย
ถูกต้องครับแล้วจะโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มเนี่ยถึง2เท่า3เท่า
อืม อืม
นะครับแล้วก็จะโดน ปรับอีกเราเรียกว่าถ้าปรับอีกในอัตรา
ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดคือ 1.5 ต่อเดือน
อืมยิ่ง
สูงนะ
ช่วงนี้รัฐบาลมีนโยบายออกมาค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านเรื่องของรถนะคะอาจารย์
ครับและ ครับ
ไม่ยื่นแบบนี้เกิดไปยื่นตอนที่ขอรถ ลดเหมือนกับเวลาเราไปซื้อรถแบบนี้อาจจะถูกตามเพิ่มด้วย
ครับ ครับเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเวลาคุณไปซื้อรถซื้อบ้านคุณต้องดีแคร์รายได้คุณมีอะไรยังไง
อืม ค่ะ
แล้วคุณไม่ยื่นเนี่ยมันก็เอกสารมาขัดกันอาจจะเกิดผลเสียผมจึงแนะนำว่า
อืม ค่ะ
ควรที่จะต้องไปทำหน้าที่นะฮะถึงแม้ว่าบางครั้งเราเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้อง แต่มันคือหน้าที่ของ
อืม
คนไทยหรือคุณอยู่ในชาติไหนก็ต้องโดนฮะการที่คุณไปอยู่ในประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เจริญแล้วอัตราภาษี หนักกว่านี้อีก
หนักกว่านี้นะคะโดยเฉพาะประเทศที่เขาเรียกว่าระบบที่เป็นสังคมสวัสดิการนะคะรัฐสวัสดิการนะเห็นบอกว่าภาษี 70
หนักกว่านี้อีก ครับ บางแห่งเสียถึง 40-50% นะฮะ
นะคะคนไทยเนี่ยเสี่ยงถือว่าเสียน้อยมาก
ครับถือว่าเสียน้อยฮะ
นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ของคนไทยนะคะในการไปยื่นภาษีเสียภาษีกันเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของบุคคลธรรมดานะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะอาจารย์แล้วเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของนิติบุคคล
ครับ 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 นิติบุคคลครับ
ว่าต้องเสียภาษียังไงนะคะบางคนอาจจะงงนะว่าพอตั้งเป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วจะเสียยังไงด้วยยังไงบ้างด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะส่วนถ้าใครมีประเด็นที่จะสอบถามไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายอื่นๆหรือว่าเป็นเรื่องของกฎหมายธุรกิจนะคะสามารถโทรมาสอบถามอาจารย์วีรศักดิ์ได้ที่เบอร์
ครับ ต้องทำอะไรยังไงบ้างครับได้ครับ
02-338-3596-7 ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ